เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ คนรักน้องแบ๊วนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการนะคะ พักยก 24 PK24 นะคะ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ เล่นง่ายระบบออโต้ add ID ไลน์มานะคะ @py24 @py24 พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้อง @py24 ขอบคุณค่ะ อัปเดตโปรแกรมศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายนะคะ วันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD เวลาเดิมนะ 12:15 น. เป็นต้นไปถึงบ่าย 2 นะคะ จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ คู่ที่ 1 ซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมเจอกับกิจเงินพันธมิตรมวยไทย คู่นี้ชกพิกัด 114 ปอนด์ และคู่ 2 พลอยขาว JP Power เจอกับเพชรทรนงสิทธิ์ออสพิบูลคู่นี้ชกพิกัด 111 ปอนด์ และคู่เอกของรายการป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นมินิฟลายเวท 105 ปอนด์นะคะ ลาวสตาร์เกียรติทองยศเจอกับเพชรโกยศแบงค์ยูโรคู่นี้ชกพิกัด 105 ปอนด์ และคู่ 4 ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสเจอกับเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารี คู่นี้ชกกันพิกัด 107 ปอนด์ ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ
มารู้จักมุมแดงนะคะเจ้าซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะคะ
คู่ที่ 1นะคะซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมวันนี้เจอกับกิจเงินพันธมิตรมวยไทยคู่นี้ชกพิกัด
ก็วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีอยู่ที่1 เดือน 14 วันนะเป็นนักชกอายุ
114ปอนด์
17 ปีส่วนสูง170 เซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะการผ่านมวยกว่า 70 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ เดินได้ถอยเป็นก็ซ้อมที่เพชร40,000จังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 55 กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ 112 ไม่เกิน 121 ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เข่าล็อกรัดฟัดตีนเหนียวแน่นหนึบหนับขวางหน้าแทงแรงดีนะคะก็เจ้า ซุปเปอร์แบงค์บอยสงขลาหรือซุปเปอร์แบงค์สอศึกสมก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ3ไฟต์ล่าสุดของน้องนะก็เคยแพ้น็อกยก 3-4 พลังสอสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะเมื่อเดือน4ปี67เดือน9ปี67ก็มาชนะคะแนนขุนเดชสอวังเสือนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2ล่าสุดเดือน10ปี67ก็มาแพ้คะแนนกล้าศึกสอสมาคมที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ มาย้อนประวัติมุมน้ำเงินบ้างนะคะกิจเงินพันธมิตรมวยไทยนะคะก็วันพักวันซ้อมอยู่ที่1เดือน กับ2วันนะก็ความพร้อมพอๆกันนะคะเป็นนักชกอายุ 17 ปีนะส่วนสูง 173 เซนติเมตรสูงกว่ากัน 3 เซนนะคะเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชนะมาจากที่เดียวกันนะทางใต้กับใต้ชกกันการผ่านมวยกว่า 32 ครั้งนะเป็นมวยฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะเป็นมวยเตะนะมีวินาทีทองให้ลุ้นตลอดนะซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 55 กิโลเวทที่ชกอยู่ที่ 110 ไม่เกิน 121 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งตัวเองนะคะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งโต้หมัดต่อยแรงศอกคมบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงลูกชายเป็นเพชรสอกิติชัยนะคะ3ไฟต์ล่าสุดของน้องนะก็เคยชนะน็อกยก2เดชพานุสอพงษ์อมรที่ศึกจ้าวมวยไทยเมื่อเดือน6ปี67นะคะแล้วก็มาเดือน7ปี67มา ชนะน็อกยก2ไม้พอหอมกลิ่นที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดนะมาแพ้เจ้าฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน10ปี67นะคู่นี้นะหนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะชอบไปที่กิจเงินนะคะการผ่านมวยน้อยกว่านะแต่หนูมองว่าเขาเก๋าดีนะคะ อาวุธเขาหนักแรงก็มีวินาทีทองให้ลุ้นก็ติดตาติดใจหนูมา2ไฟล่าสุดมาแพ้เจ้าฉลามเงินก็มองว่าไม่เสียของนะฉลามเงินเขาเป็นมวยมากกว่านะคะ คู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง มุมแดงนะคะพลอยขาวออุด
คู่ 2นะคะ พลอยขาว JP Power เจอกับเพชรธรนง
อุดรนะคะ หรือว่าเจ้าพลอยขาว
สิทธิ์ออสพิบูลค่ะคู่นี้ชกพิกัด 111 ปอนด์
JP Power นะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ ก็เป็นนักชกอายุ 22 ปีส่วนสูงวัดได้ 157 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่า 100 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยเข่าก็ซ้อมที่สิทธิ์เจ๊การจังหวัดสุรินทร์นะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 54 กิโลเวทที่ชกอยู่ที่ 110 ไปเกิน 119 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งตัวเองนะ 111 ปอนด์สไตล์การชกนะเป็นมวยเข่าในอาชีพเดินเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหัวใจดีนะคะบอลไซมหาภัย ก็ ช่วงหลังๆฟอร์มนี้ drop ลงนะแต่หัวใจนี่ดีเกินร้อยนะคะแพ้แบบดูดีไม่ได้แพ้แบบ ง่ายๆนะแพ้แบบ ร่างกายช้ำตลอดเลยนะ3ไฟต์ล่าสุดนะก็เคยแพ้ดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มที่ศึก รวมใจชาวสุราษฎร์เมื่อเดือน4ปี67เดือน7ปี67นะมาแพ้น็อกยก4เจ้าบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดนะมาแพ้น็อกยก3พยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่มวยไทย7สีเมื่อเดือน9ปี67ค่ะ วันนี้เจอกับนักชกรุ่นพี่และจอมเก่านะคะเพชรธรนงศิษย์ออสพิบูลนะเป็นนักชกอายุ39ปีนะ ก็ห่างเวทีวันพักวันซ้อมอยู่ที่1เดือน2วันนะคะส่วนสูงวัดได้160เซนติเมตรสูงกว่ากันนิดหน่อยนะเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวยพอๆกันนะกว่า100ครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพซ้อมที่1ชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่53กิโล ก็เวทแล้วชกเวทที่ชกเก่งที่110ไปเกิน116ปอนด์นะคะเจ้ามาใหม่สอรุ่งมณีหรือเด่นสุรินทร์ปอเชิดชัยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะวันนี้สวมชื่อใหม่เจ้าเพชรทรนงนะคะ หนูจะรู้จักเขาในเด่นสุรินทร์ปอเชิดชัยนะคะก็คุ้นๆนะก็ไม่รู้จักมากนะแต่เป็นนักชกรุ่นเก่า39ปีนะมาชกไฟล่าสุดก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่นะอายุเยอะแต่ยังดูสดอยู่นะคะก็เป็นมวยเก๋าเกมมวยซ้ายเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นแทงยัดไส้แรงศอกคมอันตรายปลายแข็งแกร่งนะคะ ก็เก๋าเกม ร่างกายสภาพร่างกายยังดีกว่าอายุนะคะอายุเยอะแต่ร่างกายยังดีอยู่3ไฟล่าสุดนะคะก็เคยเสมอกับเพชรไทยเกียรติเทวฤทธิ์ที่มวยดีวิถีไทยเมื่อเดือน2ปี63หายไปแล้วก็กลับมาโชว์ไว้ เดือน9ปี67นะมาชนะคะแนนพยัคฆ์อุบล บวนสุรินทร์นะคะ ที่ศึกจิตเมืองนนท์นะคะล่าสุดเดือน10ปี67มาชกที่ศึกจ้าวมวยไทยเสมอกับเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมทนะคะร่างกายดูแข็งแกร่งแข็งแรงนะวันนี้หนูก็ชอบไปที่มุมแดงนะเจ้าพลอยขาวนะสดจะบทเก่าค่ะ ฟันธง คู่3คู่เอกของรายการเป็นการป้องกันแชมป์เปี้ยนะคะ
มาทวนประวัติมุมแดงอีกสักครั้งนะคุณหน้าคุณตาดีนะเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศนะก็เป็นนักชกอายุ 24 ปีนะห่างเวทีอยู่
ลาวสตาร์เกียรติธงยศเจอกับเพชรโกยศแบงค์ยูโรคู่นี้ชกพิกัด 105 ปอนด์ค่ะ
1 เดือน 2 วันนะคะ ก็สูง 160 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสปป.ลาว ผ่านมวยมากว่า 70 ครั้งนะสไตล์การชกนะคะเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะก็ซ้อมที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนมน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่51 กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่105ไม่เกิน112 ปอนด์นะวันนี้ป้องกันแชมป์นะคะ105 ปอนด์ก็ชกด้วยเวทเก่งตัวเองนะก็เจ้าฉัตรเพชรหรือ เจ้าปุ๋ยโฟร์แมนนะคะก็คนคนเดียวกันนะ ไฟล่าสุดก็ชกไม่ค่อยถูกใจหนูเท่าไหร่นะคะก็แพ้นะไฟล่าสุดนะแพ้แบบง่ายๆด้วยนะ เป็นมวยบู๊มวยขวาเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงต่อยท้องต่อยหน้านะคะปล้ำตีดีแทงแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ ฟอร์มล่าสุดก็ไม่ค่อยถูกใจหนูนะถ้าชกแบบนี้หนูมองว่าวันนี้แชมป์หลุดเอวเลยนะคะ3ไฟล่าสุดนะก็เคยชนะน็อกยก4ยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกจ้าวมวยไทยเมื่อเดือน8ปี67เดือน9ปี67นะมาแพ้คะแนนเพชรเดือดออุดอุดรที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดนะมาแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งรักไกเดชานะที่ศึกจิตเมืองนนท์นะคะเมื่อเดือน10ก็2ไฟต์นะคะหนูดูเขาไฟต์ที่เขาแพ้เจ้าเพชรเดือดนะคะหนูมองว่าเขาแพ้ง่ายเกินไปนะคะถ้าเขาชกสไตล์นี้หนูมองว่าแชมป์หลุดเอวแน่ๆเลยวันนี้ ผู้ท้าชิงนะคะเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะก็วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีใกล้ๆกันนะ1 เดือน 16 วันนะคะไม่ไกลกันเป็นนักชกรุ่นน้องปีหนึ่งนะคะ23 ปีส่วนสูงวัดได้160 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะก็การผ่านมวยน้อยกว่านะ50 ครั้งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะคะก็แข็งแกร่งแข็งแรงซ้อมที่แบงค์ยูโรจังหวัดสงขลาน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่50 กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่105ไม่เกิน110 ปอนด์วันนี้มาท้าชิง105 ปอนด์นะก็อยู่ในเวทเก่งของเขาเจ้าเพชรบ้านแขกแบงค์ยูโรหรือประตักเงินซินบีมวยไทยชื่อเดิมของเขานะคะก็เป็นพี่ชายของขวัญใจนะสไตล์การชกเป็นมวยฝีมือเดินได้ถอยเป็นครบเครื่องเข้านอกออกในได้ดีหมัดหนักต่อยแรงนะคะร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงจากไฟที่หนูเห็นมาล่าสุดนะคะหนูก็เล่นเขาหนูก็เลยจำได้ค่ะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะคะก็เคยชนะน็อกยก4ปราบไพลีสอสว่างยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะเมื่อเดือน6ปี67เดือน9ปี67ก็มาชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยยิมที่ศึก IMTC กลุ่มพลังใหม่ล่าสุดนะเดือน10ปี67มาชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกจ้าวมวยไทยนะ3ไฟไร้พ่ายค่ะ วันนี้นะหนูชอบไปที่มุมน้ำเงินนะหนูมองว่าเขาร่างกายแข็งแรงดีนะ3ไฟไร้พ่าย ก็ถ้าเกิดเจ้าลาวสตาร์มาแบบว่า2ไฟล่าสุดที่เขาชกมานะหนูมองว่าเข็มขัดหลุดเอวค่ะคู่นี้ชอบไปที่ เพชรโกยศแบงค์ยูโรจะเป็นฝ่ายชนะแชมป์อยู่ที่น้ำเงินค่ะฟันธง
คู่ 4 นะคะ ยอดปัตภีสิงห์จัตุรัสเจอกับเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารีคู่นี้ชกพิกัด107 ปอนด์ค่ะ มาทวนประวัติมุมแดงนะคะ เจ้ายอดปัตภีสิงห์จัตุรัสนะ ก็ห่างเวทีอยู่ 24 วันนะ ความพร้อม เป็นนักชกอายุ 22 ปีส่วนสูง 159 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากใต้นราธิวาสนะ การผ่านมวยกว่า 60 ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะคะ ก็ซ้อมที่ TN มวยไทยยิม น้ำหนักไปปล่อยของน้องอยู่ที่ 54 กิโลเวทที่น้องชกลูกเก่งอยู่ที่ 108 ไม่เกิน 119 ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยขวามวยเข่าในเหนียว หนึบนะคะ เตะขวาต่อยขวาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนแทงเข่าดีนะคะ ก็หนักแรงทุกลูกมีวินาทีทองให้ลุ้นนะคะ 3 ฟอร์มล่าสุดของน้องนะคะ ก็เคย ชนะคะแนน 4 พลังสอสาชีพที่ศึกจ้าวมวยไทยเมื่อเดือน 1 ปี 67 มาเดือน 7 ปี 67 นะคะ ก็มาแพ้ยอดกุมารรถเสือจ่าเจตสายพิ้วที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดเดือน 10 นะคะ ก็มาชนะน็อกยก 5 เทพไทยเจ้าเทพไทยนะคะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ฟอร์ม 3 ฟอร์มก็ไร้พ่ายนะชนะมารวด ทีนี้มาดูมุมน้ำเงินนะคะ เจ้าเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะคะวันพักวันซ้อมวันห่างเวทีอยู่ที่ 1 เดือน 22 วันนะคะเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ 14 ปีนะส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคนใต้กับใต้ชกกันนะคะการผ่านมวยน้อยกว่านะ 40 ครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพ มวยฝีมือนะคะ ก็ซ้อมที่ลูกเจ้าแม่สายวารีจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 51 กิโลเวทที่น้องชกลูกเก่งอยู่ที่ 105 ไม่เกิน 112 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งตัวเองนะคะ ก็ เป็นมวยเข่าอาชีพจังหวะฝีมือนะคะเดินได้ถอยเป็นก็ดูหลากหลายกว่านะ แต่การผ่านมวยน้อยกว่าเป็นมวยรุ่นน้องนะ ถ้าใจไม่ข่มกันก็ มองว่าสู้ได้นะ บางทีต้องดูในเกมด้วยนะคะ คู่นี้นะ3ไฟล์ล่าสุดของเพชรนาคานะคะ ก็เคยแพ้คะแนนชายน้อยสิทธิ์โพแก้วที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 เมื่อเดือน 5 ปี 67 เดือน 8 ปี 67 นะคะ มาแพ้คะแนนเพชรแดงวันของโอมและที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 ล่าสุดเดือน 9 ปี 67 ก็มาชนะน็อกยก 5 เจ้าเพชรแดงวันของโอม คือนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 นะ 3 ฟอร์มล่าสุดแพ้ 2 ชนะน็อก 1 นะ ชนะน็อกยก 5 ถือว่าเก่งนะคะคู่นี้หนูชอบไปที่มุมแดงนะ มองว่าใจข่มกันค่ะ ฟันธง มวยชอบก่อนช่างศึกจ้าวมวยไทยนะคะ คู่ที่ 1 ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะกิจเงินจะเป็นฝ่ายชนะหนูมองว่าเขามีวินาทีทองให้ลุ้นนะ และคู่2นะสดจะบทเก่าเขาชอบไปที่พลอยขาว ส่วนคู่3นะแชมป์อยู่ที่เพชรโกยศค่ะ และคู่4ชอบไปที่ยอดปัตภีใจข่มกันค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชอบหลังช่างเช้าวันเสาร์ค่ะ